สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3บก.เสาร์นี้ 2 เมษายน 2565 นะครับชัดเจนครับวันนี้การเมืองถึงวันนี้อะไรที่คิดว่าแน่นอนมักไม่แน่นอนและอะไรที่แน่นอนก็มักจะไม่แน่นอนตอนนี้ยังไม่รู้ว่าการเลือกตั้ง จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ตอนนี้ตลาดนักการเมืองมีการเคลื่อนไหวอย่างคึกคักเสมือนว่าในวันพรุ่งนี้ในสัปดาห์นี้จะมีการเลือกตั้งแล้วครับ
ครับก็ต้องบอกว่าการเคลื่อนไหวและการที่การเมืองที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
รวมทั้งจะเกิดขึ้นเนี่ย ตั้งคำถามกันเยอะว่าเป็นประชาธิปไตยจริงหรือไม่ วันนี้เลยมาให้คำตอบว่ามันเป็นประชาธิปไตยหรือธนาธิปไตย
พี่โอ
ธนาธิปไตยคืออะไรครับ ธนา คือเงินทอง
ครับ
เอาอธิปไตยจากปวงชน
ครับ
ไปหาเงินหาทองกันครับ
ครับ
และเป็นการเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นการเมืองในรูปแบบที่วงจรอุบาท
โอ้
มากๆในขณะนี้ครับ
อ่ะ